มืดจ้ะ
ไม่ได้เลย พ่อจะพูดแบบมืด
ไม่เห็นสักหน่อยเลยอ่ะ พอได้ไหมไม่ต้องให้เนียนหรอก
ๆก็ได้นะ
มันไม่มี
ไม่ได้ต้ามันไม่มีผ้า
สักหน่อยก็สักหน่อย มาขอบคุณ FC เริ่มยัง อ้าวสวัสดีครับ FC ลุงเต๋าวินเทจสำหรับวันนี้นะครับ หลังจากเลิกงานก็มาขอปิดงานนะครับวันนี้ พอใจ ในบางสิ่ง บางอย่างที่ FC สนับสนุนและขอขอบคุณ FC ทุกท่าน นะครับวันนี้ก็มีการเติมผ้าเล็กน้อยเดี๋ยวจะมีน้องกีตาร์มารีวิวอีกนิดนึงเสริมนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมในวันนี้ มากีตาร์มามีอะไรเสริมบ้างมีอะไรเสริมบ้าง
บอกไปว่ามีตัวไหน
มีเสื้อมาใหม่ค่ะ
โชว์หน้าโชว์หน้าโชว์หน้าตา
พ่อมีคุณป๋องวันชัยเม้นว่าสุดยอดท่าน
เริ่ม
มีเสื้อผ้า50มาใหม่ค่ะ แล้วก็มีเสื้อเฮ้ยมีเสื้อสตาซี่
สตาซี่
จาก USA หนูนี้
ไหน
ตัวนี้มาใหม่ใช่ไหม
เอาไปฉายหน่อยมองไม่เห็น
นี่มาใหม่
สตาซี่ใช่ปะ อือฮึ
สำหรับแพ็กเกจของลุงเต่าก็ สบายกระเป๋า สบายกระเป๋าก็คือลุงเต๋ากระเป๋าเบา
อืม
ก็จะหนักในบางครั้งก็ตอนมีเหรียญเยอะ
อืม
นะครับสำหรับลุงเต๋าถ้าลุงเต๋าจัดแพ็กเกจนี้ให้ก็คือฉบับ สบายกระเป๋านะครับใจรักแต่ เบาๆในกระเป๋า นะครับแพ็กเกจของลุงเต๋าก็คือ ใช้แล้วคุ้มค่าคุ้มราคา นะครับมาน้องกีตาร์มาเสริมผ้าที่เพิ่มในลาวมีวันนี้เพิ่มผ้าอะไรมามั่ง
เพิ่มผ้า50มาส่วนใหญ่ค่ะ
แล้วก็ได้อะไรไหม
ลายสวยๆ
ได้แพ็คของส่งลูกค้าไหม
ได้แพ็คส่งไป 10 ตัววันนี้
ส่งค่ะ 10 ตัว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปส่งอีกรอบนะครับเสริมเป็นราวๆไปใช่ไหม
ใช่ อืมผ้าหมดก็เติม
เติม ครับเสร็จก็เติม ขอบคุณนะครับ FC ลุงเต๋า แน่นอนแน่นอน ต่อไปก็จะเอาแบบแพ็กเกจเบาๆสบายกระเป๋าไม่ต้องหนักอึ้งนะครับคุ้มค่าใจรักแต่ เงินน้อยก็ต้องมาทางลุงเต๋านะครับ เดี๋ยวลุงเต๋าจัดให้ ทุกสิ่งทุกอย่าง เรา มีเงินน้อยแต่ใจรัก มันก็ต้องแบบนี้แหละครับ ก็รีวิวไปแล้ววันก่อนประทับใจน้องคนหนึ่งมาก เราบอก ราคาไปแต่น้องก็มีเงินไม่ถึงแต่เราก็ลดให้
อืม
และน้องเขาเอากลับบ้านไปเลย
เนาะ
เดี๋ยวก็ลง เดี๋ยวจะขอรูปน้องเขาลงโชว์ให้ดูนะครับ
เนาะ อืม
สำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณ FC ที่สนับสนุนและส่วนที่แพ็คไปแล้ว ของที่ส่งไปแล้วพรุ่งนี้เที่ยงก็คงจะถึงนะครับ แต่พรุ่งนี้ก็จัดต่อไปเดี๋ยวก็จะลงรายละเอียดเพิ่มเติมอีกต่อไปนะครับในส่วนของเกงยีน เอามาดูใกล้ๆ อาจจะมองไม่เห็นนะครับรีเม็ดทรายขึ้นกันหมดแล้ว นะครับเกงยีนรี
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคนไม่โฟกัสเลย
ก็มี
โอเค
ลูกฟูก
พ่ออย่า จ่อก็คือจ่อแป๊บนึงนะมันยังไม่โฟกัสถ้าจะจ่อก็คือจ่อแป๊บนึงโอเคเห็นแล้ว
มีเกงลีนะครับที่เม็ดทรายขึ้นอย่างสวยงามมันเป็นงานของเม็กซิโกนะครับ ส่วนของรีวายก็จะมีส่วนนี้อีกส่วนหนึ่งเก็บไปเมื่อกี้นะครับ ส่วนนี้จะเป็นงานของ517งานเบาๆนะครับสบายกระเป๋า
ส่องไฟที่ป้าย
แล้วก็มี505 505กับเม็ดทรายขึ้นหมดแล้วนะครับ ก็ถ้าได้เอาไปใช้ก็ กระเป๋าสบายๆนะครับคุ้มค่าคุ้มราคา
ราคาสบายกระเป๋า
ระบาย สบายกระเป๋า
ต้องพูดว่าราคาสบายกระเป๋า
เพราะเรากระเป๋า
เบา
เบา กระเป๋าหนักก็ตอนมีเหรียญ นะครับ ลุงเต๋าจะหนักบ่อย
เอาแก้วให้พ่อหน่อย
นะครับทีมงาน นะครับเดี๋ยวจะปิดจ็อบแล้ว นะครับเพราะว่าเจ๊เขาเตรียมเครื่องดื่มไว้รอแล้ว นะครับเครื่องดื่มช่วยหน่อยเครื่องดื่ม
มัวมากเลยมองไม่เห็น
เห็นไหมเห็นไหม
มืดมากเลย
ปิดจ็อบ
บ๊ายบาย
ขอบคุณ FC สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับการ์ตูน
ขอบคุณค่ะ